นะครับมาร่วมฟัง แล้วก็อาจจะมีการพูดคุยร่วมสนุกกับผู้ที่รับฟังด้วย
ศูนย์สุขภาพจิตที่สิบและเครือข่ายร่วมกับมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีโดยสำนักงานพัฒนานักศึกษา
อาจารย์บุคลากรนะครับเจ้าหน้าที่นักศึกษา ทุกคนนะครับทั้งจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีและก็สถาบันอื่นๆ
จัดกิจกรรมและนิทรรศการงานสัปดาห์สุขภาพจิตแห่งชาติประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดภายใต้แนวคิดปลุกพลังใจก้าวไปพร้อมกัน
อุบลราชธานีในงานสัปดาห์สุขภาพจิตแห่งชาติประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับที่มาเลือกใช้มหา
Hopeful Heart Stronger Mind ณลานยี่สิบสี่ชั่วโมงห้องสมุดในสวนเรืองแสง
ครับแล้วก็ ผมขอกล่าวถึงสถานที่จัดงานนิดหนึ่งนะครับสถานที่แห่งนี้เนี่ย
สำนักวิทยาบริการ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี โดยมีนายแพทย์ธีรพงษ์แก้วพมร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ผู้แทนผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ สิบ ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงาน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปรีชาบุญจูง รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษา และศิษย์เก่าสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีกล่าวต้อนรับ และดอกเตอร์สุภาพร ศรีธัญรัตน์ ผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพจิตที่ สิบ กล่าวรายงาน และวัตถุประสงค์การจัดงานในครั้งนี้เพื่อสร้างความตระหนักในสังคมเกี่ยวกับความสำคัญของพลังใจในการจัดการสุขภาพจิตระหว่างเผชิญวิกฤตชีวิต
วิทยาลัยอุบลราชธานี ผู้แทนผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จที่วสงฆ์ เขตสุขภาพที่สิบนะครับ เป็นประธาน
เพื่อเกิดความหวังและความเข้มแข็งทางจิตใจของประชาชน
งาน ด้วยนะครับในเรื่องของ
ทั้งนี้เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือของประชาชนชุมชน
ด้านสุขภาวะ นะครับไม่เฉพาะด้านสุขภาวะจิตนะครับในเรื่องของ
และสังคมเพื่อก้าวผ่านวิกฤต
สองที่จิตได้ นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของสถานที่ในการ
สำหรับการจัดงานสัปดาห์สุขภาพจิตแห่งชาติสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ฝึกในการ
ครั้งนี้ เขตสุขภาพที่ สิบ จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ ยโสธร อำนาจเจริญ และมุกดาหาร กำหนดจัดกิจกรรมรณรงค์ ร่วมกับหน่วยบริการสถานบริการสาธารณสุข โรงพยาบาล สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ประกอบด้วย ศูนย์สุขภาพจิตที่ สิบร่วมกับโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ และมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี จัดกิจกรรมสัปดาห์สุขภาพจิตแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิด ปลุกพลังใจก้าวไปพร้อมกัน Hopeful Heart Stronger Mind โดยกำหนดให้มีกิจกรรมการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ โดยศูนย์สุขภาพจิตที่ สิบ และแขกรับเชิญ ร่วมแบ่งปันประสบการณ์ปาฐกถา เรื่องปลุกพลังใจนักศึกษาก้าวไปพร้อมกันการจัดนิทรรศการรณรงค์ให้ความรู้ด้านสุขภาพจิต บูธกิจกรรมสุขภาพจิตดูแลใจ ตรวจเช็คสุขภาพใจ Mental Heart Check In และตรวจวัดความเครียด และสุขภาพหลอดเลือด ด้วยเครื่อง Biofeedback โดยศูนย์สุขภาพจิตที่ สิบ ร่วมกับโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ กรมสุขภาพจิต บูธการส่งเสริมสุขภาพกลุ่มวัยรุ่น วัยทำงาน โดยศูนย์อนามัยที่ สิบบูธนิทรรศการสัปดาห์สุขภาพจิต โดยโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และวิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุข มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี บูธกิจกรรม Wellness Center โดยสำนักงานพัฒนานักศึกษา และกลุ่มเพื่อนดูแลใจ ยู บี ยู Buddy มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี บูธกิจกรรมสุขภาพจิต กิจกรรมนักสื่อสารสร้างสุข โดยสำนักวิทยาบริการ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และเครือข่ายนักสื่อสารสร้างสุข ไฟฮิวใจ กับหนังสือสุข บูธกิจกรรมสุขภาพจิต โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี และการแสดงมินิคอนเสิร์ต โดยวงดนตรีนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
ตามที่เราทราบกันดีแล้วครับว่าปัจจุบันเนี่ยสังคมมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะปัญหาต่างๆมีมากมาย แล้วการรับมือของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันตามพื้นฐาน การศึกษาพื้นฐานการรับรู้ข้อมูลต่างๆ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า คณะรัฐมนตรีนะฮะกำหนดให้มีวันสุขภาพจิตสัปดาห์สุขภาพจิตแห่งชาติโดยจัดระหว่างวันที่หนึ่งนะครับถึงเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยทุกของทุกปีนะครับคือถือว่ามหาวิทยาลัยนะครับเป็นแหล่งที่รวม นักศึกษาซึ่งมีที่มามาจากหลากหลายพื้นฐานหลากหลายแหล่ง ที่มามาจากอำเภอมาจากจังหวัดมาจากสภาพครอบครัวหลายๆอย่าง การที่เปลี่ยนผ่านวัยรุ่นจากที่เด็กชั้นมัธยมมาเป็นเด็กมหาวิทยาลัยซึ่งจะต้องรับผิดชอบมากขึ้น แล้วการเผชิญการแก้ปัญหาของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันตามพื้นฐานการเลี้ยงดู การพื้นฐานการความรู้นะครับซึ่งถือว่าตรงนี้เลือกอย่างถูกจุดมากครับเพราะว่าประชาเยาวชนเป็นอนาคตที่สำคัญของประเทศชาติถ้าเราสามารถช่วยเขาแก้ปัญหาให้ผ่านพ้นตรงนั้นไปได้ดีก็จะมี เยาวชนที่มีคุณภาพ เยาวชนเองนอกจากจะมีปัญหาเรื่องการปรับตัวแล้วยังมีปัญหาเรื่องการเรียน มีปัญหาเรื่องการคบเพื่อน นะครับเด็กบางคนค่ะเคยเรียนเก่ง ในระดับอำเภอระดับจังหวัดแต่มาเจอเด็กที่ รวมมาหลากหลายก็อาจจะทำรู้สึกว่าแก้ปัญหาไม่ได้นะครับผลการเรียนตกลงหรือการปัญหาการคบเพื่อนซึ่งมีเพื่อนใหม่ๆซึ่งเพื่อนที่ไม่เคยรู้จักกันวิชาความรู้หลายๆอย่างนะครับซึ่งสภาพต่างๆสภาพแวดล้อมนะครับซึ่งถือว่าแม้ว่ามหาวิทยาลัยจะมีอาจารย์ที่ปรึกษานะครับแต่ผมว่าเนื่องจากเด็กก็มีจำนวนมากนะครับอาจจะต้องเราก็ทางกระทรวงสาธารณสุขก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการที่บอกว่าเรายังมีศูนย์ช่วยเหลือตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยบริการทางสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์หรือทางที่ใกล้บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานบริการสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นระดับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพโรงพยาบาลอำเภอต่างๆหรือแม้กระทั่งที่เป็นผู้เชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นศูนย์สุขภาพจิตหรือโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ก้าวก้าวก้าวเข้าไปครับไม่ใช่ไปเป็นพระศรีมหาโพธิ์แล้วว่าจะเป็นคนบ้าไม่ใช่นะครับเป็นคนที่เราสามารถให้คำปรึกษาทางด้านจิตได้ครับเป็น เป็นศาสตร์เป็นศาสตร์นะครับเพราะพวกนี้ต้องเรียนนะครับเหมือนอาจารย์หมอหญิงนี่ก็ต้องเรียนนะครับต้องเรียนมาโดยเฉพาะคุณหมอถ้าจะเป็นจิตแพทย์ก็ต้องไปอบรมต้องไปเรียนอีกสามปีเต็มๆนะครับซึ่งจะต้องใช้ skill มากๆพยาบาลของเราก็ต้องผ่านการอบรมหลักสูตรการให้คำปรึกษาเช่นกันครับ
ต้องทำความเข้าใจถึงคำว่าอึดและฮึดและสู้ค่ะว่าคืออะไรบ้างสามคำนี้เป็นคำที่ใช้ในการสร้างพลังใจของคนค่ะเป็นสามคำที่ถอดบทเรียนมาจากคนที่ผ่านวิกฤตมาหลายๆ ครั้งในชีวิตนะคะแล้วก็สามารถยังยืนอยู่ได้มาจากพลังอึดพลังฮึดพลังสู้พลังอึดค่ะคือพลัง สำหรับพลังใจในตัวเองค่ะคือพลังที่เรียกมันเป็นภาษาอังกฤษว่า I am คือตัวฉันมีพลังฉันทำได้นะคะ I am แล้วก็เป็นเป็นพลังของความอดทนค่ะพลังอึดคือพลังความอดทนพลังฮึดคือพลังของความมุ่งมั่นที่จะก้าวผ่านไปได้แล้วก็พลังสู้คือพลังที่จะต้องสู้ไปได้ด้วยเอง พลังอึดสร้างได้ด้วยการที่จะต้องบอกตัวเองว่าฉันสามารถที่จะ มีดีคือ I am ฉันมีดียังไงฉันจะสามารถที่จะยืนอยู่ตรงนี้ได้อย่างไรคือต้องมองมองจุดยืนของตัวเองให้ได้
จากการสำรวจของเราก็ตัวเลขก็จะคล้ายๆกันของมอบนน่าอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ที่มีความเสี่ยงสีเหลืองกับแดงเนี่ยคือปานกลางถึงความเสี่ยงมากเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบนิดหน่อยครับครับเรามีศูนย์ให้คำปรึกษานะครับทางด้านสุขภาวะจิตเนี่ยครับของมหาวิทยาลัยนะครับแล้วเราก็พยายามอบรมนะครับ อาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยนะครับในทุกๆคณะและก็บุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนานักศึกษาอย่างต่อเนื่องทุกปีนะครับรวมถึงเราพยายามสร้างลักษณะเป็นกลุ่มเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับซึ่งตอนนี้เราก็จะมีกลุ่มที่เขาเรียกว่า ยู บี ยู Buddy นะครับเป็นเหมือนเหมือนเหมือนสติกเกอร์ไอ้เหมือนตัวตัวตัวโลโก้ตัวนี้
ครับ
นะครับซึ่งเป็นกลุ่มนักศึกษาที่รวมตัวกัน
ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะตั้งเป็นชมรมนะครับแล้วก็ ช่วยเหลือเพื่อนที่มีปัญหานะครับในเบื้องต้นก่อนปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาสะสมเนาะเรื่องสุขภาพจิต นะครับอย่างที่ผมบอกว่าปีหนึ่งเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยจะมีไม่เยอะแต่เดี๋ยวนี้จำนวนสูงขึ้นตั้งแต่อะไรครับจำนวนเพิ่มตั้งแต่ เด็กเข้ามาปีหนึ่งเลยคือคือหมายความว่าเครียดสะสมตั้งแต่มัธยมตั้งแต่ประถมมัธยมมาแล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่าจากการประเมินของเราต่อเนื่องมาหลายปีเนี่ยนะครับคือปีหนึ่งสูงปีสองก็ยังทรงๆตัวอยู่พอปีสามเริ่มลดลงปีสี่เริ่มลดลง
ปัจจัยสำคัญคืออะไรครับ
นะครับ ก็คือเข้าใจว่าช่วงช่วงม.ปลายอาจจะอาจจะมีความเครียดในเรื่องของการเรียนความเครียดในเรื่องการสอบเข้าม.สี่ ความสอบสอบเข้าอุดมศึกษาอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังจากที่เรียนแล้วปรับตัวได้นะครับปรับตัวได้ ลักษณะการเรียนในระดับอุดมศึกษาส่วนใหญ่ปีหนึ่งปีสองเนี่ย จะเรียนในกลุ่มใหญ่ จะเป็นวิชาที่เป็นวิชาในภาพรวมและวิชาพื้นฐานพอเข้าวิชาเฉพาะทางก็อาจจะความเครียดน้อยลงแต่ที่สำคัญคือการปรับตัวครับ